สวัสดีครับ ผม LITTAN วันนี้เราก็ <laughs> ไปกันต่อครับ จากวิดีโอก่อนที่เราอยู่ซากปรักหักพังสุคนธจารใช่ไหม อ่านถูกไหม ไม่รู้ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนเดิมว่าผมอ่านถูกหรือเปล่า <laughs> วิ่งมาไกลมาก วิ่งมาไกลมาก เพื่อที่จะมา น่าจะเป็นสุสานนะ รู้สึกว่าจะเป็นสุสานแหละ นี่ครับ จากวิดีโอก่อนเราอยู่ตรงโน้น ซากปรักหักพังสุคนธจารเราวิ่งมาตรง <laughs> เราวิ่งมาตรงนี้ เปิดครับ หอคอยชี้นำ แล้วเราก็จะมองไป ฮะ นั่นมัน ตรงนี้ ตรงนี้ ครับ มันอยู่ใกล้ๆแหละ ที่ผมไม่ทำเป็นวิดีโอเดียวเลย เพราะว่ามันคนละที่กัน ผมบอกไปก่อนว่ามันคนละที่กัน และอยากให้วิดีโอมันจบไปเลย โอ้โห นี่มันชี้นำแบบ ผมเพิ่งเห็น <laughs> ดูดิ มันชี้มาอย่างนี้เลยอะ เห็นไหมอะ มองเห็นกันว่า มันชี้มาถึงตรงนี้อะ <laughs> โอเคครับ แต่ว่าตรงนี้ สุสานตรงนี้มันจำเป็นที่จะต้องใช้ เท่าไหร่อะไรนะเขาเรียก ดาบกุญแจหิน ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ 12 อัน พอแหละ <laughs> พอแหละ พอแหละ อันนี้ใช้2นะ เนี่ย ถ้าดู เดี๋ยวนะ ผมต้องเล็งหัวมันยังไงเนี่ย เนี่ย ประมาณนี้ เนี่ย ถ้าดูจากที่หัวนะครับ คือโดยปกติที่เราไป เอาใช้ดาบกุญแจหินเสียบที่ตัวไอตัว มันชื่ออะไรอะ มิงปะ มิง มิง มิงปะ ผมไม่แน่ใจอะ ก็คือเสียบที่หัวข้างบนอย่างเดียว เพราะว่าข้างล่างมันจะมีที่เสียบอยู่แล้ว แต่ตรงนี้เฉพาะตรงนี้นะ แล้วก็อาจจะมีที่อื่นด้วยแหละ ผมจำไม่ได้ละ มันต้องใช้2อัน เนี่ย หนึ่ง สอง เรียบร้อย เปลือง <laughs> เปลืองบอกเลย แต่ก็ไม่เปลืองมากหรอกนะครับ เพราะว่าผมจะบอกว่าเกมนี้มันหาซื้อได้เยอะ ไม่เหมือนพวกเกมแนว Dark Souls ยิ่ง Dark Souls 2 มันจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งที่มันจะเอาไว้ละลายพวกคนที่โดนสาปเป็นหินน่ะ อันนั้นน่ะมีจำกัด จำกัดแบบ เขาเรียกว่าไงล่ะ จำกัดแบบไม่พออ่ะ สมมุติคุณไปละลาย NPC แล้วคราวนี้มันมีมอนที่มันมีของมีหีบอยู่ข้างหลังอ่ะ แล้วมันละลายอ่ะ มันละลายแบบ ผมใช้ไปกับ NPC แล้วอย่างเงี้ย เอ้า หมดแล้วอ่ะ ใช้กับ มอนตัวนี้ไม่ได้เหรอ มีของอยู่ข้างหลังนะ คือแบบไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่ามันมีจำกัด <laughs> คุณต้องเลือกว่าคุณจะละลายใครบ้าง ก็เลยแบบ โห ทำไมมันจำกัดขนาดนั้นน่ะ แต่สำหรับเกม Elden Ring นะครับ มันมีจำกัดเหมือนกัน แต่มันเกินพอสำหรับการใช้งาน ขึ้นอยู่กับว่าคุณหาอันไหนเจอก่อน และใช้อันไหนก่อน มันมีเกินพอ มีเกินพอ ผมเล่นตัวละครหนึ่งจบเกมเคลียร์ไปหมดแล้ว เคลียร์แบบ 100% ทุกอย่างอะ จะบอกว่า 100% ทุกอย่างไหมก็ บอกได้แหละ <laughs> ก็ ผมใช้ดาบกุญแจหินเปิดทุกที่ที่มันเปิดได้ ก็ยังมีเหลือเก็บในสต็อกอีกนะครับผมก็ พี่แกให้มาเยอะจริงๆ ตอนแรกที่ผมเล่นผมยังคิดเลยว่า เฮ้ย มีดาบอย่างเงี้ย มันจะเหมือนเกม Dark Souls 2 หรือเปล่า ที่มันจำกัดการใช้งานแบบ อะไรประมาณนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ สุสานใต้ดิน อัปลักษณ์คืออะไร <laughs> โอ้ ชื่อ เดี๋ยวผมขอจัดการตัวเองตรงนี้ก่อน ขออัพเวลนิดๆหน่อยๆก่อน โอเคครับ อันนี้ผมก็จัดการตัวเองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว อ๋อ ไหนๆก็เผื่อใครสงสัย เผื่อใครสงสัยว่า stat ผมอัพมายังไง ตอนนี้ผมเลเวล 58 ก็ตีเป็น60ได้แหละ สำหรับสายอาชีพตัวอื่นเนาะ ผมเล่นเป็น ซามูไรตั้งแต่แรก เพราะงั้น stat ผมเลยจะประมาณนี้ พลังชีวิตผมที่จริง 40 นะ ผมจะไม่อัพเกินนี้แล้ว 40 นี่คือเป็น soft cap ของ เขาเรียกอะไร พลังชีวิตแล้ว อัพมากกว่านี้มันจะเริ่มลดลง แต่ถามว่าอัพได้ไหม อัพได้ อัพได้ ที่จริงถ้าเกิดว่าใครเล่นสายแบบเอาตัวไปลุยอ่ะ จะเรียกว่าไงดี <laughs> ใส่เกราะหนักๆ แล้วก็เอาตัวไปลุยอ่ะ อัพไปสักประมาณ 60 เลยก็ดี ดี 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 อัพประมาณ 60 เลยก็ดี แต่ผมอัพแค่ 40 ก็พอ เพราะผมใช้วิธีการเล่น คือกิ้งแล้วตี กิ้งแล้วตี กิ้งแล้วตี ผมก็เลยจะเป็นประมาณนี้ ส่วนสภาพจิตใจ อันนี้เดี๋ยวผมอัพเพิ่ม สภาพจิตใจ ความทนทานนี่คือ stamina นะครับ พลังกายหลอดสีเขียวนั่นแหละ ก็คือตอนนี้อัพ 15 ไว้ก่อน แต่ผมจะอัพเพิ่มแน่ๆ แต่ผมต้องการอัพพลังพิศวงให้เป็น 20 ก่อน เพื่อที่จะได้ถือดาบ คาตานะทานโลหิตให้ได้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้หรอก <laughs> แต่จะอัพไว้ก่อน <laughs> ตอนนี้ผมอัพ stat มาที่แข็งแกร่ง 18 กับชำนาญ 20 เพื่อที่จะให้ใช้ดาบ มันชื่ออะไรนะ ดาบคาตานะยาวๆอ่ะ ดาบเขี้ยวยาวปะ ถ้าจำไม่ผิด เพื่อที่จะให้ใช้ดาบเขี้ยวยาวให้ได้ก่อน ส่วนอย่างอื่นที่ผมจะอัพเพิ่มก็จะเป็นสภาพจิตใจกับความทนทาน น่าจะอัพเพิ่มอีกสักหน่อยแหละ เพราะว่าไม่หน่อยแหละ ประมาณ 30-35 โดยประมาณนะ ความทนทานกับสภาพจิตใจ สภาพจิตใจนี่คือหลอดสีฟ้านะครับ ตัว FP ถ้าเป็นนักเวทนี่ควรจะอัพ เพราะว่าต้องได้ใช้เวทบ่อยใช่ไหมล่ะ แต่สำหรับสายอื่นก็แค่เอาไว้ใช้เท่าสงครามท่าของอาวุธ เสร็จแล้วผมก็จะไปอัพ น่าจะไปลงศรัทธาเพิ่มอ่ะ ผมคงไม่ลงฉลาด เพราะว่าผมจะเล่นไอ้ตัว ไม่ใช่จะเล่น ผมต้องบอกว่ามันเป็นตัวเสริมก็คือ บัฟสำหรับเอาไว้เสริมพลังต่างๆของไอ้พวกสายอะไรนะ สายมนตราครับ นี่พวกนี้พวกฮิวพวกลบบัฟถอนพิษอะไรพวกนี้แหละ นี่ตัวนี้เนี่ย ฟื้นฟู HP ชั่วคราวเด้งเลือดนั่นแหละแล้วก็เนี่ยอันนี้นี่ที่ผมต้องการมาก ก็คือเคลือบดาบด้วยไฟ เพลิงโลหิตที่จะทำให้ตีติด bleeding แล้วก็เป็นการโจมตีที่เป็นไฟ ผมไม่ต้องใช้ไขมันเพลิง <laughs> เหมือนจะดี แต่มันก็ดีจริงๆแหละ <laughs> เหมาะกับผมด้วย โอเค ไปต่อ ผมไม่แน่ใจเลยว่าที่นี่มันมีอะไรอ่ะ นั่นไง ผมว่าแล้วไง โอ้ stamina หมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เอาเลือดขึ้นมา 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 ที่จริงถ้าเกิดใคร parry เก่งๆนะไม่ต้องทำแบบผมก็ได้นะ ที่ใช้วิธี การ์ดแล้วก็ใช้การ์ดเคาน์เตอร์เนี่ย อันนี้เป็นวิธีที่แบบผมถนัด เพราะว่าผมคิดว่า <laughs> ผม parry ไม่เก่งหรอก <laughs> แต่ถ้า parry ได้ damage มันจะเยอะกว่านี้นะครับ damage จากการ parry จะเยอะกว่าการแทงหลังและการ การ์ดเคาน์เตอร์ อย่างง้างนาน อย่างง้างนาน นี่ไงอีกตัวมาแล้ว อย่างง้างนานดิ ตายตายตายผม นั่นไงตายจริงด้วย โอ้มึงง้างอะไรนานเนี่ย ที่จริงนะผมไม่ควรจะมาตายกับอะไรแบบนี้ <laughs> แต่มันก็ห้ามกันไม่ได้เนาะ นี่ไงเมื่อกี้เนี่ย ผมอันนี้ผมใช้วิธีการชาร์จตีนะครับ ชาร์จตีจะทำให้ศัตรูติด stun ทำให้เราสามารถโจมตีถึงตายได้ แต่ก็ แรงที่สุดก็จะเป็นการ parry แหละ อันนี้ผมเกิดเปิดไปแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยว อันนี้ก่อน รีบตีให้มันตายไปเลยเพราะเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมา นั่นไง พูดถึงมันมันก็มาเลย ทำไมมันไม่ติดสตันให้ผม3ทีเลยเหรอกว่าจะติดสตันเนี่ย โอเคตาย ผมจำได้ว่าข้างหลังมีของให้เก็บนี่ไง กระดิ่งพวกนี้นะครับได้จาก ชื่อมันก็บอกนะว่ากระดิ่งระฆังไอ้ดอกระฆังแก้วสุสาน ไม่ใช่กระดิ่งดอกระฆังแก้วสุสานก็คือได้จากสุสานนี่แหละครับ อะไรเนี่ย ถ้าใครอยากเล่นง่ายๆนะครับเล่นแบบผม <laughs> เล่นแบบผมนี่ง่ายจริงๆ การ์ดแล้วก็คอยไอ้การ์ดเคาน์เตอร์เอาแล้วก็ใส่ไอ้ตัวเนี่ย มีดสังหารสีชาติกับมีดสังหารสีครามเนี่ย ทุกครั้งที่โจมตีถึงตายดูดอะไรนะฟื้นฟู HP กับฟื้นฟู FP นะ <laughs> สบายครับสบาย เดี๋ยวนะผมเริ่มร้อนกับไอ้ข้างๆแล้ว โอเคเอาตัวนี้ก่อน ไม่โดน ไอ้นี่ต้องตีแบบ2ที3ทีใช่ปะ ต้องการเคาน์เตอร์มัน3ทีอะ ไม่ อ๋อ เอาเลือดคืนมาเอาเลือดคืนมา เอาได้อะไรดอกขวานปะ ตัวนี้น่าจะดอกขวานนะ ดอก เขี้ยวโบราณ ได้ ได้ดอกแก้วระฆังไง ดอกระฆังแก้ว <laughs> ดอกแก้วระฆังคืออะไร จากนี้ไปธนูจะทรงประสิทธิภาพ อ๋อพี่แกสปอยอะไรเห็นปะมีของให้เก็บข้างล่างไปว่าเราลงไปได้ แต่เรายังไม่ไปครับเราไปทางนี้ก่อน เดี๋ยว ดอกระฆังแก้วสุสาน <laughs> ตรงนี้ไม่ใช่ทางไปนะครับทางไปคือทางเมื่อกี้แหละแต่ว่าผม อยากมาเก็บของอะ ที่จริงมันจะมี ไม่ลงมาเหรอ โอเคตรงนี้ห้องบอสแต่ยังไม่เปิดเพราะงั้นเรามาตรงนี้ก่อน อ๋อไอ้เจ้าพวกเขาเรียกอะไรล่ะ พวกอะ จะอาบบอกว่าอาบมนุษย์ไม่ได้ก็มนุษย์นี่แหละครับ แต่ว่าเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนกับผิด แปลกไปจากคนปกติอะเลยเรียกว่าผู้อัปลักษณ์มั้ง ทำไมมันไม่ตี แล้วมัน จะไม่ติดให้ผมเลยเหรอ เออ ตีจนจะตายอยู่แล้วเพิ่งจะมาติดนี่คืออะไร อะไร อ๋อนึกว่าจะ drop ของให้โถเอ้ย อ่ะครับทีนี้ก็เดินกลับออกมา ที่จริงเราลงนี่ก่อนเลยก็ได้นะแต่ผมอยากไปเคลียร์ก่อน จากนี้ไปล็อกจะเป็นสิ่งจำเป็น <laughs> ครับเนี่ยถ้าเกิดว่าล็อกก็จะเห็นว่ามันมีศัตรูอยู่ประมาณ 3-4 ตัว แต่เราไม่ตีครับเราเก็บของ <laughs> ธุลีลูกผสมปีกโอเค โอ้ ดอกระฆังแก้วสุสานร่างวิญญาณ ระดับ5เลย เยอะเนี่ย อันนี้ก่อนชาร์จตีอ่ะไม่โดน <laughs> เฮ้ยคือพวกนี้มันหลับอยู่นะ เฮ้ยทำไมไม่โดนอ่ะ ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ต้องอย่างนี้ <laughs> เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ตัวเมื่อกี้ ตีแล้ววืดตีแล้ววืด คือมันไม่ได้ตายนะบางตัวมันก็ตายแหละแต่ว่าพวกนี้มัน แค่หลับ เนี่ยประหยัดทั้งอะไรนะขวดเลือดขวด FP เอ้ยอะไรเอาอีกแล้วมัน ไม่ได้ <laughs> เขาเรียกไม่ได้องศาเหรอ โอเคดอกระฆัง แก้วสุสานสี โอเคเปิดตรงนี้ได้เลย ฝั่งตรงข้ามมีของ ตรงนี้ก็มีของโค้งแห่งรูนครับ กับ อ๋อหัวเปล่งเสียงขอโทษ I'm sorry ใช่ไหม ลองใช้ครับ <laughs> อยากรู้ก็ต้องลองใช้เรามีช่วยด้วยเยี่ยมเลยเมื่อกี้ขอโทษใช่ไหม Apologize ทำไมเป็น apologize ไม่ใช่ sorry เหรอถ้าเป็นภาคไอ้พวก Dark Souls มันจะเป็น sorry ป่ะ ขอโทษมันก็ขอโทษได้เหมือนกันแหละ <laughs> โอเคเมื่อกี้ไอ้เจ้าตัวอ้วนมันอยู่ฝั่งนู้นเนาะเราไปเปิดตรงนี้ ถ้าเราอ้อมมามันก็ได้แหละแต่ว่า นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละได้เหมือนกัน ไปทางไหนก็ได้ครับไม่มีผิดไม่มีผิดขอแค่เราตีบอส เราไม่จำเป็นต้องเก็บของทุกอย่างก็ได้ แล้วก็ผมต้อง เข้าไปเลย วายชิบหายแล้วสุคนธาจารย์กับไอ้เจ้า ลูกผสม นักรบชิบหายแล้ว อย่าพึ่ง ผมต้องจัดการไอ้คนทาจารย์ก่อน โอเค แย่ไม่โดนหรอก โอ้ตายตายตายได้แล้วเนี่ย ตายได้นะ แทงหลังได้ไหมวะ แทงหลังไม่ได้ แล้วตีมือแบบ โอ้ตายได้เนี่ยตายจริงกันเนี่ย อ๋อ <laughs> ตายจริงกันเนี่ย สาดเลือดไปก่อนแล้วกัน มันยิ่งเล็บยาวๆอยู่พวกนี้เนี่ย สาดเลือดไปอีกก็ สาดเลือดไปอีกไม่โดน <laughs> ผมจะตาย เดี๋ยวนะ อาเฮมาทางนี้ โอเคทางนี้สาดเลือดไปโอเคจบโอ้ย นึกว่าจะตายเกลียดมากเลยไอ้ลูกผสมเนี่ย ทรีชาทรีชา ใช่ไหมทรีชาใช่ไหมให้อ่านชื่อทรีชาไหมทรีชาสุคนธจารย์ ก็เป็นเหมือนพวกไอ้สุคนธจารย์เมื่อกี้แหละสุคน มันออกเสียงแปลกๆเหมือนอนาจารย์ยังไงไม่รู้ <laughs> เราเรียกเขาดีๆกันแล้วกันนะว่าสุคนธาจารย์อย่าเรียกเขาว่าอนาจารย์เขาไม่ได้อนาจารย์เขาใส่เสื้อผ้ามิดชิดมาก โอเคครับเดี๋ยวเราจบกันไป <laughs> จบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน จากตรงนี้เนาะ สุสานใต้ดินอัปลักษณ์ ครับ ก็ถึงเราจะอัปลักษณ์แต่ว่า เราก็มีหัวใจอย่างบล็อกอย่างเงี้ย ตัวละครในเกมนี้หลายๆตัวนะครับถึงเขาจะรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์แต่เขาก็มีหัวใจเชื่อผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อตรงนู้นเลยนะวิดีโอหน้าน่าจะแถวนี้ป่ะ ไม่แน่ใจอ่ะผมต้องขึ้นไปดูอีกทีหนึ่ง แต่วิดีโอนี้ <laughs> ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอนี้ก็ บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย